เอาละแล้วคราวนี้ทางผู้บริหารบ้างครับ ไม่คิดจะมีเบื้องหน้าแล้วเหรอหรือว่าอย่างไรผลงานตัวเองเนี่ยสองคนเนี่ย
จริงๆก็คิดกันนะคะ <laughs> แต่ว่างานแบบเยอะมากเลยอะค่ะจน
แน่นมากใช่ค่ะ
เราก็อยากทำแหละแต่อาจจะเป็นปีหน้าปีในอะไรอย่างงี้แต่ว่าปีนี้ไม่น่าทันค่ะคุณพี่
ใช่ค่ะเพราะว่าแผนของแต่ละวงก็แน่น
อืม
เยอะมากค่ะ
มากค่ะ
ก็ขอลุยกับน้องๆพี่ๆก่อนค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าเราจะมาลงบริหารเต็มตัวแหละว่าง่าย
ค่ะใช่
เตรียมตัวเตรียมใจกันขนาดนะฮะเพราะตอนนี้คือมันเบื้องหลังมันก็จะมีคนที่ คาดหวังอะไรบางอย่างจากเราพอสมควรนะกับน้องๆกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆน่ารักค่ะไม่ดื้อ <laughs> ดูแลง่าย
ทำไมต้องกัดปากอย่างนั้นล่ะ
ไม่ใช่
อืม
น่ารักแสนโซนตามวัยค่ะ
ใช่ ไม่แต่เราว่าถามว่าเราว่าคาดหวังจริงๆตัวทุกคนก็คาดหวังหมดเหมือนที่เราบอกว่าเรามีเป้าหมายของเรากันแต่ละวงเนาะอย่างแบบอย่างวงพี่ๆเราก็อยากให้แบบเพลงให้ทุกคนรู้จักแล้วก็ mass ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะส่วนของน้องก็เหมือนที่เราบอกเราก็คาดหวังว่าถ้าเราได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นได้
อ่า ค่ะ แมสเบอร์
อืม
หรือว่าแล้วให้ทุกคนรู้จักเราเงี้ยค่ะอืมใช่
ครับแล้วแผนการของ DM66 ในปีนี้ฮะวางไว้ยังไงบ้าง
ปีนี้น่าจะมี 3เบอร์เนาะมี
ปีนี้เดี๋ยวจะมี ใช่อีกเบอร์หนึ่งกำลังจะออก
น้องๆ I-MI พี่พี่ Finalcall แล้วก็อาจจะได้เห็นบ้างแล้วก็คือกราเซียเป็น
ครับ
girl group 4สาว
อืม
แซบเพช
ใช่ <laughs> เพจมากค่ะใช่วงนี้ก็จะแบบแซ่บๆเลยค่ะ
มี3 เบอร์ในปีนี้นะคะ
ใกล้ละใกล้ได้ฟังค่ะ
ส่วนปีหน้า <coughs> ยังไงดีคะคุณโอ <laughs> มีอีกหลายโปรเจกต์เลยค่ะ
โอ
ไม่เพราะต้องบอกว่า
้
Final Call เนี่ยเขาจะทำเพลงทุกเดือนนะคะเพลงเขาจะปล่อยทุกเดือนค่ะใช่
ครับ
ปีหนึ่ง12 เดือนเดือนละเพลง12เพลง 1อัลบั้มค่ะ
12 เออใช่ ค่ะ
อันนี้คือที่พูดที่คุยกันมาตอนก่อนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เป็นคอนเซ็ปต์ของ Finalcall อยู่
คอนเซปต์ของ Final Call อยู่แล้ว
คือต้องบอกว่า Finalcall เหมือนเป็นโปรเจกต์หนึ่งมากกว่า ก็คือเป็นการเอาเพลงที่เคยถูกสร้างมาแล้วในอดีตใช่มาทำใหม่
มีอยู่แล้ว
12 เพลงประมาณนั้นครับ
อ๋อ ครับแล้วความคาดหวังของ DM66 นี่จะไปถึงจุดไหนฮะวางไว้ position ไว้ขนาดไหน
อย่างที่เราบอกเราวางไว้ประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าเราจะไปถึงฝันได้ไม่ถึงฝันได้ก็อยู่ที่ทุกๆท่าน support ด้วยนะคะว่าคือเราพยายามทำผลงานให้แบบคือเราเต็มที่
นั่นไงล่ะ
มันเต็มที่มากใช่
มากๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนเมื่อคืนก็ประชุมกันกว่าจะเสร็จ
นอนน้อย
คือทางเราเต็มที่สุดๆแล้วหวังว่าคนที่จะได้เสพผลงานของน้องๆหรือพี่ๆหรือศิลปินเบอร์ต่อไปเนี่ยให้รู้สึกว่าเราเต็มที่กับจริงกับตรงนี้จริงๆน้องๆก็ทุ่มเทจริงๆใช่
ใช่เราเน้นคุณภาพด้วยจริงๆเนาะคือเราแบบว่าไม่ได้ปล่อยแบบปล่อยปล่อยไปอย่างเงี้ยค่ะแต่เราค่อนข้างละเอียดมากต้องบอกว่า produce ที่ทำเพลงเราอะค่ะ master ทีก็คือประมาณ20กว่าอัน
โห แบบ
คือ <laughs> กว่าจะได้ใช่ค่ะคือเขารู้สึกว่า
11 12อ่ะ ต้องฟัง
กว่าจะเพลงไปถึงคนฟังได้เราละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆเลยอยากให้แบบ ทุกคนลองฟังหรือว่าแบบเปิดใจลองดูไม่ว่าจะแบบวงน้องๆหรือว่าแบบวงพี่ๆนะคะว่าก็ หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
อยู่ที่ทุกคน support พวกเราค่ะ
ถ้างั้นเราจะไปติดตามผลงานได้ที่ไหนให้ฝากช่องทางการติดตาม
เดี๋ยวให้ น้องๆ I-MI ก่อนละกันนะคะ
อ่ะ
ก็สำหรับเพลงแรกของพวกเรานะคะ เพลง Rocket ตอนนี้ก็มี MV ให้ได้รับชมกันใน YouTube นะคะ ก็อย่าลืมไปรับฟังกันด้วยนะคะ เพราะพวกเราก็ตั้งใจกับ MV นี้มากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถโหลดได้ในทาง Joox แล้วก็ Spotify ด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูด้วยนะคะ
อ่าโอเค
แล้วก็สำหรับช่องทางการติดตาม member แต่ละคนหรือว่าวง I-MI นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจค่าย DM66 นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็น Facebook ก็พิมพ์ชื่อพวกเรา member แต่ละคนแล้วก็ตามด้วย I-MI ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมี Twitter Instagram แล้วก็ TikTok ให้ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามพวกเรากันเยอะๆนะ
ครับผม อ่ะแล้วพี่ๆมีช่องทาง
สำหรับวง Final Call นะ
ช่องทางการจ้างงานที่ไหนบ้างครับ
ทางน้ำครับ ทางอากาศ
เราจ้างได้หมดคือเราได้ยินแว่วๆคือเราไปเลยนะครับ วง Finalcall ก็ติดตามได้ทางเพจ Finalcall Band นะครับก็คือเป็นเพจ
ครับผม
ของวงโดยตรง แล้วก็ทางเพจของค่าย DM66 ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ของ DM66 ก็จะมีเพลงโลกเอียงของ Finalcall ตอนนี้ปล่อยไปประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะครับผมไปรับชมได้ใครเวียนหัวก็ปิด
ครับ
MV แล้วฟังเสียงก็ได้ครับผม
ต้องบอกว่าปิดจอ
ปิดจอแล้วฟังเสียงเราได้นะครับ
เออปิดจอ
เปลี่ยน MV ก็ไม่มีเสียงแล้วนะ
<laughs> ใช่ลืม
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราก็มี
อ๋อใช่เรามีใน JOOX Spotify มี
จุ๊บครับผม
iTunes ได้ปะ
มี
มีเพลงโลกเอียงนะครับผม
ค่ะครบค่ะ
ด้วย
โอเคก็สำหรับ DM66 ก็ตามช่องทางนั้นเลยใช่ไหมฮะตามได้
ครับผม
ใช่แล้วค่ะเหมือนกันเลยทั้งเพจแล้วก็
ค่ะ
Facebook Twitter มีอะไรอีกนะ YouTube ก็ DM66 ตรงตัวเลยนะคะ
YouTube ค่ะ ได้แล้วค่ะ
โอเคครับแต่ผู้บริหารไม่ต้องฝาก IG ไม่ต้องฝากอะไรได้ไหม
พีชโอ๊ย <laughs> แป๊บเดียวขึ้นค่ะ Google ค่ะ
มีแหละค่ะ
จะเห็นหน้าเก่าๆนิดนึงนะคะ
Google ขึ้นหมดเลยค่ะ
โอเค